บริษัทนิกรมารีนจำกัด เป็นบริษัทประกอบการเรือนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ที่เปิดทำการมานานกว่า 23 ปี ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม 2542 จากทุนจดทะเบียนเริ่มแรก 2 ล้านบาท กระทั่งปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน 46.5 ล้านบาท โดยมีคุณพิสิทธิ์ ประภากิจยศพัฒน์ชื่อเดิมก็คือคุณนิกรฟูศักดิ์สมบูรณ์ เป็นกรรมการผู้จัดการ และคุณวิรินตรา หรือชื่อเดิมคุณจารุวรรณเป็นกรรมการ หลังจากที่นิกรมารีนเปิดดำเนินการมาอย่างยาวนาน ในครั้งนี้จึงถือโอกาสเชิญสื่อมวลชนท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต ร่วมทริปร่วมสนุกกับทริปพิเศษ เที่ยวเกาะเฮ เกาะราชาในสไตล์นิกรมารีน พร้อมเปิดตัวบริษัทอย่างเป็นทางการ โดยเริ่มทริปในช่วงเช้าของวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา ที่บริเวณท่าเทียบเรือนิกรมารีน ท่าเทียบเรือฉลอง กับการท่องทริปสนุกๆ พร้อมกับสื่อมวลชนกว่า 20 ชีวิต โดยนั่งเรือสปีดโบ๊ทตรงดิ่งไปที่เกาะเฮ และเมื่อถึงเกาะเฮแล้ว ทุกคนต่างได้สัมผัสกับรอยยิ้มในการต้อนรับของเจ้าหน้าที่ พร้อมเสิร์ฟมะพร้าวน้ำหอมที่รสชาติหอมหวานสมชื่อ และคุณวรินตรา ประภากิจยศพัฒน์บอสใหญ่ของนิกรมารีนได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ พร้อมมอบเสื้อนิกรมารีนให้กับทุกคนไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะบนเกาะยังมีกีฬาหลากหลายให้เหล่าบรรดาผู้ร่วมทริปได้เล่นกันอย่างสนุกสนาน เช่น Banana Boat Sea Walking Scuba Diving เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งบรรดาเหล่าสื่อมวลชนต่างก็ลองเล่น และเมื่อสนุกกันอย่างเต็มที่แล้ว ก็เติมพลังกับอาหารมื้อกลางวันที่แสนอร่อยอีกด้วย ส่วนในช่วงบ่ายทุกคนก็ได้เดินทางไปที่เกาะราชา ซึ่งมีน้ำทะเลที่ใสและสวยงาม พร้อมกับปลาหลากหลายสีสัน โดยทุกคนต่างก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่ต้องการเยี่ยมชมความงามและสัมผัสกับธรรมชาติของเกาะเฮ และเกาะราชา ทางนิกรมารีนมีโปรโมชั่นลดพิเศษถึง 50% จนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น โดยผู้ที่สนใจจะไปเที่ยวเกาะเฮ สามารถซื้อตั๋วได้ในราคา 750 บาท เกาะราชา 950 บาท และถ้าต้องการไปเที่ยวทั้งเกาะเฮและเกาะราชา สามารถซื้อตั๋วได้ในราคาเพียงแค่ 1,150 บาทเท่านั้น และผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 076 383 951 และ 086 384 211